ขอแสดงความยินดีกับน้องบุ้งน้องหยกได้คดีใหม่อีกหนึ่งคดี
จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หยกธนลภพร้อมด้วยบุ้งทะลุวังและกลุ่มทะลุวังได้เดินทางไปร่วมให้กำลังใจและรับฟังคำพิพากษาคดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาคดีโฟกสารัตหรืออดีตสามเณรโฟกปราศัยในม็อบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่โดยเห็นว่าอดีตสามเณรโฟกผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ลงโทษจำคุก สาม ปีให้การเป็นประโยชน์ลดเหลือจำคุก สอง ปีต่อมาค่ะทางศาลอาญากรุงเทพใต้ก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวอดีตสามเณรโฟกระหว่างอุทธรณ์คดีโดยให้วางหลักทรัพย์ สามแสน บาทอย่างไรก็ดีในวันนั้นค่ะได้เกิดเหตุวิวาทขึ้นในรั้วศาลระหว่างกลุ่มเยาวชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลซึ่งแต่ละฝ่ายก็ได้ออกมาชี้แจงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนั้น
ถอยไปถอยไปถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไป
ล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าศาลอาญากรุงเทพใต้ตั้งคดีละเมิดอำนาจศาลกับบุ้งหยกกรณีเดินทางไปให้กำลังใจโฟกสารัตอดีตสามเณรในนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศาลอาญากรุงเทพใต้นัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลของบุ้งเนติพรและหยกเยาวชนอายุ สิบห้า ปีกรณีเดินทางไปให้กำลังใจโฟกในนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นแต่ศาลให้เลื่อนนัดไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่ “เจ๊จุก” คลองสามได้ออกมาทวิตข้อความระบุว่าเนื่องจากทนายความติดว่าความคดีอื่นก็บิดเบือนกันแบบนี้จะไม่แพ้เกือบทุกคดีได้ไงบิดตั้งแต่ข้อความยันรูปภาพบุ้งแค่ทุบที่พี่เขาด้วยเท้าเบาๆเองทำไมต้องตีบุ้งด้วยโอ้ยไม่ใช่แค่ดีแค่ปากนะเนี่ยจุดๆๆยังไวอีกด้วยโดยศาลฟ้องติดคุกหัวโตแน่ๆ
ถอยไปถอยไปถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไป
ต่อมามีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้อัดคลิประบุว่าขอแสดงความยินดีกับบุ้งและหยกได้คดีใหม่อีกหนึ่งคดีเมื่อไหร่พ่อทิมเมื่อไหร่พ่อธรจะออกมาช่วยยืนหยุดขังแทนบุ้งหยกบ้าง
ขอแสดงความยินดีกับน้องบุ้งน้องหยกได้คดีใหม่อีกหนึ่งคดี อืมเมื่อไหร่พ่อทิมเมื่อไหร่พ่อธรจะออกมาช่วยยืนหยุดขังแทนน้องบุ้งน้องหยกบ้างคิดถึงพ่อทิมพ่อธรจ้า